นี่ผ่านแล้วครับ ปวด มือ เว้ยมาน้ำ เหมือนลูกออส โบนัส เฮ้ยทำไงอ่ะ เอ้าทำไงอ่ะ อ๋อคลิกเหรอ อ๋อคลิกอันอื่นไอ้สีฟ้าๆไม่ใช่ เล่นไม่เป็น <laughs> เอ้ยหรือสีฟ้าด้วย สวัสดีใหญ่มากๆครับสวัสดีครับ นี่เราเอาตัวใหม่ไปดู อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย ปลาไข่ยังเอาอยู่ไหม